ก็รอแต่คนไปขอนแก่นกินอะไรครับเราวันนี้มากินแจ่วฮ้อนครับ ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่วิไลด้วยนะครับผมของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับ
เติมน้ำซุปไหมคะ
ยัง หิวมากเพิ่งได้ กิน อันนี้คือข้าวมื้อเช้า น้องพักกลับแล้วครับ ส่งค่ารถไลฟ์สดเมื่อนั้นไปแล้ว เมื่อนั้นไปแล้ว ไม่รู้ได้กี่บาทไม่รู้ไม่ได้นับ
เกือบ2,000
จริงจริงๆน้องไม่เข้าไลฟ์นะ <laughs> ขนาดแม่ยังงงเลยว่าผมพูดอะไรทำไมน้องถึงไปนั่งไลฟ์ แค่พ่อบอกให้มา นั่งข้างๆน้องยังไม่มาเลย โควต้าหมูกระทะยังเหลืออันนี้คือแจ่วฮ้อนครับหมูกระทะยังเหลือกินได้ เฮ็ด จ้างบ้านอยู่ไกลเมืองหิว อยู่ในบ้านขายหมูขายเนื้อก็ ไปซื้อมาเฮ็ดกินคราวเดียว เอาไปเลยครับ เดี๋ยวเราน่ารักนั่งจนจบไลฟ์ด้วยนะ ไม่เยอะจะได้โตเร็วแจ่วฮ้อนแบบแจ่วขมมีไหมเนี่ยมีถ้วยสีฟ้า แล้วผมไม่ชอบขมเท่าไหร่ ได้ลำสีม่วงไหมวันนี้ ไม่ครับพี่จู้ ได้เป็นลำแดงครับเพราะว่าผมดู ในจอ แล้วผมได้ VZ 214ครับลำสีแดง
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเก็บถาดนะคะ
แต่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่